สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาบอกวิธีการสมัครสอบ BMAT ของ Capwise กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เลือกล็อกอินเพื่อระบุตัวตน โดยใช้อีเมลที่ใช้อยู่เป็นประจำ เลือก BMAT ตรงที่เมนูบาร์ แล้วเลื่อนหน้าลงไปเรื่อยๆ กด Registration กรอกข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษให้ครบ ตรวจสอบตัวสะกดให้ถูกต้อง เลือกสถาบันสำหรับแชร์ผลสอบ ให้น้องๆเลือก Thai University Access Arrangement การขอความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ถ้าไม่มีกด next ได้เลยค่ะ สถานที่สอบ Capwise น้องๆ สามารถเลือกจังหวัดที่สะดวกก่อนนะคะ รายละเอียดเงื่อนไขลองเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วกด Confirm ช่องทางการชำระเงิน สามารถเลือกชำระผ่านบัตรเครดิต หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคาร หลังจากที่ชำระเงินแล้ว น้องๆ จะได้รับอีเมลยืนยันการชำระเงิน
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่จะเข้าหมอรอบหนึ่งทุกคนนะคะ โชคดีนะคะทุกคน